สวัสดีครับ วันนี้จะไปไหนกัน วันนี้จะไปเล่น ศาลากลางอ่ะสวนสมเด็จนะครับ ไปเล่นของเล่นที่ศาลากลางกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลากลางเลยนะครับ บาย
ขนม ขนม
โอเค ตอนนี้เราก็ถึงศาลากลางกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ไป ลุย ไปเลย แดดกำลังออกเลยตอนนี้ ไปลุย
วางของไว้ก่อน
ไม่วางของหรอก เดี๋ยวพาเตมัสไปเล่นก่อน เล่นเล่นอะไรก่อนคะ อ๋อไปหาที่นั่งก่อน
เดี๋ยว ช่วย
ได้ที่นั่งแล้วเรานั่งกันตรงนี้ ถอดรองเท้าก่อน ไป เล่นอะไรก่อน โหนได้เหรอ น้องโหนได้เหรอ
เดี๋ยวดูดูดู ตอนนี้เราโหนไม่เป็นอยู่นะอย่าไปโหนอันนู้นนะ มันไปเผา
ตัวเล็กโหนไม่ได้
มาดูอันเล็กกัน
ไหน
มีอันเล็กอยู่มีอันเล็ก
อืม โหหนูทำได้เหรอ หนูตัวสูงอ่ะ น้องเต็มมาตัวสูงอ่ะ แต่ได้ก็ตัวสูง
เอาใหม่ดู
นี่นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ค่อยๆย้ายค่ะ
ค่อย
โอ้ย
นี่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 
ขายาวเกิน
นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปดูอย่างอื่นบ้างปาไปเล่นสไลเดอร์กันพาไปเล่นสไลด์ อ่าไม่ มีปีนนี่ด้วยเหรอ
นี่นี่อันนี้
อืม อืมปีนด้วย
นี่นี่ พ่อ
ครับผม อ๋อ นี่อ่ะไปไหนไปตรงไหนได้อีก ไปตรงไหนได้อีก ปีนไปตรงไหนได้อีก
มีสองทาง
มีสองทางให้เลือกจะไปทางไหนเดี๋ยว
ซ้ายขวาไปทางไหน
ไปทางไหน
ขวาอยู่นี่
นำไปเลยนำไปเลย
บอกมาเลย อ่ะเดี๋ยวให้พี่เลือกนะว่าจะไปทางไหน
ไปแล้ว สไลด์มาเลย
สไลด์มา
ว้าวเตมัสอ่ะ ว้าว
เจ็บปวดคนเนี้ยต่อไป
ไป
ต่อไปหนูไปโตนั่นโอ้อ้อมได้ ไปตำรวจ
เฮ้
นี่ข้างบนข้างบน
เดี๋ยวพี่ครับ
สามารถ
ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน ตรงนี้ก็ขึ้นได้เหรอ
เหมือนวิ่งเลยอะ
ไปไหนแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้อีก
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้า
นี่ มีตรงนี้อีก
ก็เสร็จแล้วช่วยด้วย
<laughs>
ไป
ค่อยๆลงไป
แป๊บนึงเดี๋ยวอ้อมก่อนโอเค แม่ไปโจรมั่ง ขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น
มีอันนี้อันเดียวเราไปเล่นอันอื่นไหม
โอ้ยเดี๋ยวมีต้องมีอีกมีอีกมีต้นไม้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดู ขอเล่นขึ้นอัน
อืม
มีที่ปีนแบบต้นไม้ด้วยนะ
เหรอ เอ้ยไปต่อ
นี่นี่นี่
อืม ตรงไหนอันนี้ด้วยเหรอ
โอ้ยมีมดด้วย
ไหนมดตัวไหนไหนมดอยู่ไหน ไหน
ตัวปลอม
นี่เหรอ
นี่ค่ะมด
อ๋อมดด้วย
มดมดมดอ่ะ
ปีนยังไง
ไปไปขึ้นไหน ตรงนู้นมีบันไดนะ เดี๋ยวขึ้นบันไดก่อน ยังไม่ได้ขึ้นทางนี้เลย
แล้วก็ทะลุไปฝั่งนี้
แล้วก็สไลด์ต่อสไลด์ต่อ สไลด์
พ่อพ่อ
ไหน
ทางนู้นก็เป็นสไลด์
มีเตตัสก็มีครับเข้าอุโมงค์นะฮะ
แล้วก็เข้าทะลุ
มองไม่ค่อยเห็นเลยแดดมันส่องเนาะดูดิอุโมงค์ไม้
เลย
<laughs> น้องมันมาโผล่ฝั่งนี้แล้ว
เอ๋
กาเอ๋
เอ๋
<laughs> เอาสไลเดอร์มาสไลเดอร์ลงมาสไลเดอร์ลงมาสไลเดอร์ลงมา
สไลด์ด้วยไปไปไปทางนี้
อ่ะสไลเดอร์ลงมานี่ตรงนี้เร็ว
สไลด์ได้แล้วไปนั่งนั่งนั่ง นั่งทับผมต่อามสองหนึ่งไป ลง
เอาไปไปอันนู้นมั่ง
ไปนู่น
เล่นไปเลยลูกเล่นไปเลย เล่นไปเลยเดี๋ยวพ่อเล่น
ร้อนมือ
ไปไหนต่อ
มีอันนี้ด้วยนะ ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาไว้ที่หลังนะ
ว้าว มีกลมๆด้วย
เอาไว้ที่หลัง
ไปนู้นไปนู้น เฮ้ย
แกว่งเป็นเหรอ
ไม่ไปนั่งนี่นั่งนี่
แกว่งเป็นไหม แกว่งเป็นไหม
มา เต้มานั่งนี่
ทำไมนานจังแป๊บเดียวอ่ะนี่มานี่มานี่มานี่
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่
มานั่งตรงนี้ใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายที่ก่อนของเนี้ยมันแคบ
ไปไหนต่อครับอ๋ออีกอันนึงเหรอตรงนี้มันแคบเหรอ
นี่สองอัน
วันนี้อันนี้จะหัก
ว้าวเดี๋ยวพี่ตัดแกว่งแรงเลย
แคบอีกอันนึงก็แคบอันอีกอันนึงก็จะโค้งแล้วเนี่ย
โอ้สูงเลย
ต้องเป็นอันเดิมอ่ะมันจะไม่โค้ง
อืม พี่ตัดแกว่งแรงเลยโอ
อัน้นี้จะอันนี้จะโค้งอ่ะอันเดิมจะไม่โค้ง
ระวังนะลูกอันตรายนะ เอาละอันนี้อันนี้
อันเดิมจะไม่โค้งนะ
อ๋อแล้วเดิมเดินไม่โค้งเหรอ ธรรมดาธรรมดาพอโอเค
อ่า ระวังตกนะ หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ หยุดอ่ะ
เบรกแล้วเบรกแล้ว
เบรกก่อนเบรกก่อนเอาให้เท่ากันดิ เอาให้เท่ากันเซ
เล่นสีส้มบ้างไหมไปเล่นสีส้มบ้างไหม
สีส้มไหม
เนี่ยสีส้มอันเนี้ย
ไปไปดูสีส้มกันต่อไป
ไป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 
ไปป้าแหละ เฮ้ยแมงมุมแมงมุม อาตรงนั้นสายยังไม่ได้สบาย
นี่มาดูนี่ก่อน
สไลด์ไม่กล้าลงอ่ะไม่กล้าลง
สไลด์ไปตรงนี้
มีสไลด์แบบนู้นด้วยนะ
ไหนยังไง
เดี๋ยวสไลด์นู้น
อ๋อ
สไลด์สามสองหนึ่ง นี่นี่นี่ สไลด์สไลด์สไลเดอร์ ตรงนี้ก็สไลเดอร์
อ๋อ
สไลเดอร์
เดี๋ยวพ่อ
หนึ่งสอง
มีสองอัน
เล็กกลางใหญ่
วู้ วู้
อยู่ที่สูงก็ดีกว่าไหม
เหรอ
พอครับ
มีตรงไหนจะพาไปอีก
นี่ดูดูข้างหลังข้างหลัง
มีเครื่องเล่นตรงไหนอีก
มีตัวข้างบน มีตัวสูงมีตัวสูงอีก
มีที่สูงอีกนะ
ดูที่สูงเหรอไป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 
ก็อยากเล่นรถไฟ มี เอ็ก โอ ด้วยอ่ะ จะจะเล่นที่สูงหรือจะเล่นที่นี้
มาเล่นอันนี้ก่อนมาเล่นนี้ นี่มาเล่นอันนี้ก่อนเล่นนี้ไม่เอาไม่เอา
โอ้ถึงแล้ว
ไปเล่น
นี่นี่นี่
มาเร็ว ยิว
โอ้ยร้อนตูด
ยิ ว
สไลด์ท่าอะไรไม่รู้
ร้อนตูด
เย้
นี่นู่นตรงสไลเดอร์หิน
ไปไปไปเร็วไปน้ำไปเลยน้ำไปเลย
เล่น เอ็ก โอ
ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์สามเหลี่ยมนะครับแต่มันก็จะมีสไลเดอร์ใน ทุกด้านเลย ครับข้างๆก็จะเป็นบันไดขึ้น
บันไดอาจจะเปื้อนหน่อยนะ
อืม
นี่ทางขึ้นบันได
เสียวเสียว
นี่
สามถ่ายตรงกลางเลยฮะ จะได้เห็นทั้งคู่เอ๊ะ จับมัน
อ่ะ
อันนี้เอาไว้จับ
หนึ่งสอง
โอ๊ยเจ็บหลัง
เจ็บเลยต้องช้าๆหน่อย
เอามัดมัดมัดลงมาก่อน
โอเค
ใส่เลย
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เอาไปหนึ่งสอง
เอ้ยอย่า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 
ไปเลย พี่ตามหนูตาม
ปิงปะปูปีปิงปะ
ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
อร่อยอร่อย
ระวังลื่นนะครับ
ขึ้นได้ แม่หนูก็ด้วย
อืม
ไปตรงไหนไปตรงไหนวะ
อย่าพาอย่าพยายามเล่นอะไรที่มันอันตรายตัด
ค่อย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 
ค่อยๆลงเหรอค่อยๆลง
อย่าอย่าอย่า
ไอ้วัน นิวนิวถือมาแล้ว
ดิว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 ตลอดดิวดิวดิว เดี๋ยวไปดูที่ขึ้นข้างบนบ้างดีกว่า
ไหนไหนตรงไหน
สีแดงยังไม่ได้ลอง
ตรงไหนเอ่ย
ยังไม่ได้ลองสีแดง
ไหนสีแดง
มาลองกัน
เฮ้ย
ขอรีวิวที่นะ เขียวเขียวไม่เขียว เฮ้ย อย่ามาทางนี้สิ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเล่นต่อนะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเค พอแล้ว
รอแป๊บนึง หนูไปแป๊บนึง ขึ้นละ ข้างล่างนี่แหละไม่ขึ้นแต่ข้างบนมันขึ้นละ
ว้าว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว โอ้ยอร่อยเลย <laughs> โอ้โห เป็นไงอร่อยไหม
ลอย
อร่อยเหรอโอ้โหเดินดูทางหน่อยคุณหญิง <laughs> โอ้โห บายบายคนดูก่อนเร็วบายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยเปล่า
กดติดตามด้วย
เฮ้
กดทุกอย่างแล้ว
<laughs> โอเคครับ